เลือก KTC มาคือต้องบอกว่าช่วงนี้เลือกหุ้นยากมาก
อืม จริง
เนาะเลือกหุ้นยากมากเพราะว่า
ก็ด้วย <chuckles> ด้วยภาพตลาดก็เห็นแล้ว
ภาพตลาดกับโฟลว์ที่ออกเนี่ยมันทำให้
อื้อฮือ
หุ้นใหญ่นี่เลือกไม่ได้เลยนะหุ้นตัวกลางตัวเล็กก็เหมือนพอไม่มี story ใหม่ก็และหลายๆตัวมันขึ้นมาก่อนหน้านี้เยอะมันก็มีแรงขายกำไรบ้างแต่
ใช่ใช่ๆ
KTC เนี่ยสาเหตุที่เลือกมาอย่างแรกเลยก็คือเอาเทคนิคก่อน
อา
ก่อนหน้านี้เราเคยบอกว่า KTC เนี่ยถ้าเบรกสามสิบบาทได้จะเป็นบวกนะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีจังหวะแท่งเบรกขึ้นมาแล้วก็พุ่งไปทำ
ครับ อืม
high สุดสองวันเลยนะพี่กด สามสิบเอ็ดจุดห้า ดังนั้นเนี่ยใกล้เคียงกับที่เราประเมินมากว่าถ้าเบรกสามสิบมองไปแถวโซนสามสิบสองเลย
อืม อืมใช่ๆ
ขึ้นไป high สุดที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ย่อลงมาเมื่อวานนี้มีจังหวะย่อลงมาแล้วมีหลุดสามสิบด้วย
อืม
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลับมาปิดอ่ะพอดี
ครับ ปิดพอดีนะ
ดังนั้นเนี่ย วันนี้ก็จะบอกว่าเลือก bet ก็ก็ได้ว่าเรา bet ว่าถ้าไม่หลุดสามสิบเนี่ยน่าจะฟื้น
ครับ
นะครับบวกกับในแง่ของพื้นฐานมันไม่มีประเด็นอะไรที่ต้องกังวลอยู่แล้วเรื่องของภาพกำไรในช่วงครึ่งปีหลังไตรมาสสามไตรมาสสี่ไม่ได้เป็นหุ้นที่เติบโตแรงมากนะครับก็โตระดับประมาณสัก
พื้นฐานมัน อืม
mid single digit
ครับ
สี่ห้าเปอร์เซ็นต์
ประมาณสี่ห้า อืม ก็ถือว่าดี
นะครับแล้วก็อาจจะมีแรงหนุนไตรมาสสี่หน่อยตรงที่ค่าใช้จ่ายเรื่องของ ไอ ที เขาจะมีการ
เลื่อน
เลื่อนเลื่อมไป
นะ
นะครับในช่วงปีหน้าแทนเพราะว่าไม่อยากมาลง ไอ ที ไตรมาสสี่ที่มีการรูด
อืม ใช่ช่วงจับจ่ายใช้สอยกันเยอะนะ
<laughs> การรูดบัตรเยอะ ดังนั้นถ้าระบบ ไอ ที เป็นอะไรไปหรือล่มไปอย่างเงี้ย
เออ โอ้โฮ เป็นประเด็นเลยนะรูดไม่ได้นี่เกือบจบเลยนะ
เป็นประเด็นเพราะฉะนั้นก็ เลื่อนไป เลื่อนไปต้นปีหน้าดีกว่า
อืม ครับ
นะครับดังนั้นกำไรไตรมาสสี่ก็จะอาจจะดีขึ้นมานิดนึง
ครับ
นะฮะแล้วก็ในแง่ของภาพรวมถ้ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐออกมาสมมติว่ามีเรื่องของ
อืม
e-receipt
E-receipt หรือว่าอย่างอื่น
อันนี้ก็จะกระตุ้นการใช้จ่ายเพราะว่าซื้อ e-receipt มันซื้อของ ticket ใหญ่อะ
ที่ก็ใหญ่มักจะจะต้องรูดอะ
ชิ้นหนึ่งเป็นหลัก เป็นหลักหมื่นอะไรเงี้ยดังนั้นส่วนใหญ่ก็จะรูดกันดังนั้นอาจจะมีแรงหนุนในส่วนของยอดใช้จ่ายสำหรับ
อืม
KTC เพิ่มขึ้นได้นะครับกับอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นหลักที่ support KTC เลยก็คือปันผล
อืม ใช่ ตัวนี้ปันผล
นะปันผลเนี่ยณปัจจุบัน yield ก็ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราอิงสมมติฐานการอัตราการจ่ายปันผลหรือว่า dividend payout ratio เนี่ยที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สี่สิบห้า
คือกำไรบาทหนึ่งปันผล สี่สิบห้าตังค์
สี่สิบห้าบาท ตั้ง อืม
นะครับ KTC เนี่ยน่าจะกำไรประมาณสักสามบาท
อา
ทีเนี้ยถ้าปันผลสมมุติว่าสมมุติว่าเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบ ครึ่งหนึ่งบาทห้าสิบ
เนี่ย บาทห้าสิบเทียบกับราคาสามสิบบาทเนี่ยมันก็
เท่าไรอะ
มันก็มันก็มันก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ทีเนี้ยเราคิดว่ามันอาจจะเกินห้าสิบได้ไงดังนั้นปันผลที่ระดับประมาณสัก
อ๋อ อ๋อ
สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะขยับเกินห้าได้
ครับ อืม
นะครับกำไรก็อย่างที่บอกโตเฉลี่ยก็ประมาณปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกำไรส่วนเพิ่มก็หลังๆก็มีเรื่องของธุรกิจนายหน้าประกัน
ประกัน อ่า นายประกันเข้ามาด้วย
เนาะเพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นก็วันนี้เลือก KTC เป็นหุ้นเด่นนะครับราคาเป้าหมายสามสิบสองแล้วก็ลุ้นให้ราคายืนสามสิบบาทได้ก็จะกลับมามีลุ้น
ครับ
rebound ได้
อืม